เปรียบเทียบ 6 สีภายในนิปปอนเพนต์สีสำหรับคนรักสุขภาพใน
ซื้อสีอะไรดีครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ พบกับผมคุณหนุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมีตามเคย วันนี้มีแขกรับเชิญจากกูรูจากสีนิปปอนเพนต์นะคุณแปมนั่นเอง
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นอะไรนะครับคุณหมี
เป็นสีภายในครับแต่ว่าเขานิปปอนเพนต์เขาเขาจั่วหัวมาว่า
สีภายใน อืม
สีเขาสำหรับคนรักสุขภาพ
อืม
ใช่ค่ะ
6 รุ่นเนี่ยโอ้สำหรับ 6 รุ่นสีภายในสำหรับคนรักสุขภาพเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าอยากรู้อะครับ ช่วยกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับอ่า
เย้
มาเข้าเรื่องกัน
ค่ะ
สีภายในเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มรักสุขภาพเนี่ยจาก 6 ตัวเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ4ตัวใช่ไหมที่เป็น
อืม
wellness
ใช่เลยค่ะ
wellness
และอีก 2 ตัวเป็นตระกูล economy
ใช่ค่ะถูกต้อง
อืม
นะฮะ
เลย
เรามาเล่ากันดีกว่าว่าสีเนี่ยหกตัวนี้มันดียังไงและมันรักสุขภาพยังไง เริ่มจากตัวไหนดีฮะ
อืม
เรามาเริ่มจากตัวท็อปสุดแล้วกันนะคะ
ตัวท็อปสุด
ครับผม
สำหรับ
เลยอืม
สีภายในนะคะ ก็คือตัวเกรด Ultra Premium นะคะ ซึ่ง
อืม
เชื่อว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยน่าจะทากันอยู่เนาะนั่นก็คือ
อืม
Nippon Paint Air Care นั่นเองค่ะ
อืม
Nippon Paint Air Care อันเนี้ยจะเป็นสีที่อยู่ในท็อปบนสุดเลย
รุ่นท็อปรุ่นท็อป
ใช่ค่ะใน Wellness Series ของเราค่ะ อย่างแรกคือต้องบอกก่อนว่าคำว่า Wellness Series เนี่ยเราจะหมายถึงเราจะรวบรวมกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยค่ะ
อืม
ต่อผู้อยู่อาศัย เพราะว่าความปลอดภัยในที่นี้เราหมายถึงหนึ่งคือมันไม่มีสารพิษ
อ่า
อืม
ที่เป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะพวกสาร
อืม
กินได้ไหม
ระเหยอาจจะถึงกินไม่ได้อาจจะ
มีออยหรือเปล่า
ไม่อร่อยอย่างนี้เลยไม่มีค่ะอันนั้นกินไม่ได้นะคะ แต่ว่าปลอดภัยต่อ
โอเค
อืม
คุณภาพอากาศค่ะ
อ่า
อืม
รวมไปถึงระบบทางเดินหายใจของผู้อยู่อาศัยเนี่ยยังไงปลอดภัยแน่นอน
อืม
เพราะว่ามั่นใจได้เลยว่าสินค้าในกลุ่มของ Wellness Series ของเรานะคะ จะปราศจากสารอันตราย
อืม
นะคะ
กลิ่นอ่อนปราศจากสาร
อินออ
ใช่
อันตราย
ใช่ค่ะ
อืม
ฮะ
อย่าง VOC อย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยเราจะ
อืม
VOC คืออะไรฮะ
ไม่มีแน่นอน VOC จะเป็นสารระเหยชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตามหลาย
อืม
ๆ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเราเลย
อืม
ไม่ใช่มีแค่สีนะคะ ที่จะมีสารระเหยตัว VOC ตัวนี้นะคะ
อืม
ครับ
หรือว่าสารฟอร์มาลดีไฮด์ไม่ว่าจะเป็นพรมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆตู้เตียงพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีสาร
อืม
อ่า
ระเหยพวกนี้ออกมา ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีกลิ่นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้เลยว่า เอ้ย เราได้สูดดมสารอันตรายเหล่านี้เข้าไปหรือยัง
อ่า ไม่ใช่กลิ่นแบบกลิ่นสีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไม่คนละแบบอ่า
ไม่มีใช่ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่มีกลิ่นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเหล่านั้นเป็นกลิ่นสารเคมี
อ๋อ
อืม
พวกสารระเหยพวกนี้มันไม่มีกลิ่นค่ะ ไม่มีทางรับรู้เลย
ครับ
ดังนั้นค่ะนิปปอนเพนต์ของเราค่ะ
อืม
ก็ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยเนาะเราก็เลยออกตัวในซีรีส์ที่จะรวบรวมผลิตภัณฑ์ตรงนี้เข้ามาที่ปลอดภัยแน่นอน
อืม อืม อืม
อย่างแรกอย่างที่บอกเลยค่ะ
อืม
Nippon Paint Air Care ของเรานะคะตัวนี้ตัวท็อปเลย
ตัวท็อป
Wellness ก็คือ 1 คือ Zero VOC ค่ะคือปราศจากสารระเหย
อืม
อันนี้คือกลิ่นอ่อน
ไม่มีกลิ่นดีกว่าค่ะ
ทาปุ๊บอยู่ได้ในกี่วัน
อืม
ทันทีค่ะ
อืม
ทันที
ทาไปอยู่ไปก็ได้ถ้าเกิดไม่กลัวเลอะแบบกลัวกิ้งสีก็อยู่ได้ค่ะแต่ว่า
อ่า ถ้าถ้าเกิดทาห้องอาม่านี่แล้วอาม่าอยู่เลยจะโดนด่าไหม
อาม่าอยู่เลยก็ระวังเลอะค่ะแต่ต้องรอให้แห้งสนิท
ไม่โดนด่าระวัง
อ่าแต่เรื่อง
ก่อนนะคะแล้ว
โอเค
กลิ่นนี่ไม่โดนด่าเรื่องกลิ่นแน่นอน
อาม่าค่อยเข้าไปแต่ถ้าเรื่องกลิ่นไม่มีแน่นอนค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าอันเนี้ยเราปราศจากสาร VOC ไม่มีกลิ่นปลอดกลิ่นแน่นอนนอกจากนั้น
วันนี้ตอบตอบโจทย์คนบึคนเหม็นกลิ่นสีเนาะอืม
ถูกคือเหมาะสำหรับบ้านอยู่ใหม่ บ้านสร้างใหม่หนึ่งอะค่ะ กับบ้าน renovate
อืม
ครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดเนี่ยก็คือสามารถทาแล้วพร้อมเข้าอยู่
อืม
ไม่ต้องไปเช่าโรงแรมนู่นนี่นั่นเพื่อรอ
อืม
ครับ
ให้กลิ่นมันจางค่ะนอกจาก
อืม
อืม
นั้นนะคะ Air Care ของเรามีคุณสมบัติเด่นนั่นก็คือสามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ไวรัสต่างๆ
อืม
ฮะ
ใช่ค่ะพวกไวรัส H1N1
ต่างๆนี่ แค่ไหน
แค่ไหนก็คือ 1 H1N1 หรือว่าไข้หวัดใหญ่ที่เราคุ้นชินนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นโคโรนาไวรัสด้วย
อืม อืมอืม อืมอืม
ค่ะ ที่จะช่วย
โควิดได้ไหม
โควิด จริงๆต้องบอกว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมันหมายถึงตัวเชื้อโรคที่อยู่โควิดเป็น subset อะค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้น
อ่
อ่า
โคโรนาไวรัสมันครอบทุกอย่าง
าครอบทุกอย่างเลย
ถูกต้องถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน
ครับ
ถามว่าสามารถที่จะกำจัดแบคทีเรียและไวรัสตัวนี้เนี่ยได้คุณภาพสูงถึง
อืม
99.9%ทีเดียว
อืม
กี่นาทีครับ
ภายใน 10 นาทีค่ะ
โอ้โหมีกำหนดนาทีด้วย
ใช่ค่ะภายใน
ภายในสิบนาที
10 นาทีได้ 99.9 เรียกว่าปลอดภัยมากๆ
เป๊ะมาก
นอกจากปลอดภัยจากสารระเหยยังปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บด้วย
อืม
เพราะว่าไวรัสแบคทีเรียเนี่ยมันก็จะนำพาพวกโรคภัยไข้เจ็บให้กับผู้อยู่อาศัย
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วฟังก์ชันกลุ่มนี้
ค่ะ
ที่หลาย ๆ คนชอบถามคือเรื่องเช็ดล้างความสะอาด
อ่า
อืม
ฮะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะสำหรับตัว Nippon Paint Air Care ของเรานะคะ สามารถเช็ดล้างได้มากกว่า 200,000 รอบเลยค่ะ
โอ้โหสองแสน
ครับ
ใช่ค่ะก็คือไม่ต้องห่วงเลย
ขัดกันไปเลย
บ้านใครมีน้องเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาสีมาขีดเขียน สามารถที่จะใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยแล้วก็เช็ดทำความสะอาด
อืม
ฟิล์มสีจะกลับมาสวยเหมือนใหม่เลยทีเดียวค่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้น key function ของเขาคือปลอดสารปราศจากสาร VOC
ถูกต้องค่ะ
นะฮะกลิ่นอ่อน
กลิ่นอ่อน
กลิ่นอ่อนค่ะสามารถเช็ดล้างได้
กำ เช็ดล้างได้แล้วก็เรื่องของไวรัสแบคทีเรียที่เคลียร์ได้ภายใน
ใช่ สิบนาที
10 นาทีได้ถึง
อืมอืม
ใช่
99เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
99.9 เลยค่ะ
อันนี้มีมีหลายฟิล์มสีไหมครับ
99.9เปอร์เซ็นต์
อะไรนะคะ
มีหลายฟิล์มสีไหมครับ
เรามีทั้งหมด 3 ฟิล์มสีค่ะ นั่นก็คือแบบด้านนะคะ กึ่งเงานะคะ
อืม
แล้วก็แบบเนียน
โอ้โห
ก็คือเลือกได้หลากหลายมาก
ฮะ
ๆ เลยค่ะ
ครับพวก
อืม
test certify ของของไวรัสเนี่ยไป test มาจากไหนพอขยายความได้ไหมฮะ
ของเราก็คือส่ง test ในสถาบันชั้นนำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้เรามีผลยืนยันแน่นอนค่ะ
อ่า
อืม
ครับผม
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
อยากจะเพิ่มเติมสำหรับผู้ผู้ชมนิดนึงว่าถ้าใครที่
อืม
renovate บ้านแล้วอยากจะให้กลิ่นอ่อนนะ
อืม
สีรองพื้นนะครับ ช่วยเลือกสูตรน้ำด้วยนะ
อ่
อ่าใช่
อ่า
าใช
ใช่
่
ค่ะ
เดี๋ยวไปเลือกสูตรน้ำมันแล้วทำมาบ่นว่าทำไมสีมันยังกลิ่นไม่อ่อนเพราะสูตรน้ำมันมันกลิ่นสูงเนาะ
อืม
อืมถูกต้อง
อ่าเราต้องใช้สีรองพื้นสูตรน้ำด้วยแล้วถึงจะคู่กับสีนิปปอนเพนต์แอร์แคร์
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับตัว Air Care ครับมันมีฟังก์ชันหนึ่งที่นอกจากกลิ่นอ่อนแล้วมันยังฟอกอากาศได้ มันสามารถฟอกสารฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศด้วยด้วยถูกไหมฮะ
ถูกต้องเลยค่ะใช่เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าสารฟอร์มาลดีไฮด์ไม่ได้มาจากสีอย่างเดียวอย่างที่แปมได้บอกไปค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะเขาจะฟอกอากาศถ้าเกิดเขาจับตัวสารฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศได้ก็คือปลอดภัย
อืม อืม
คุณภาพอากาศภายในห้องที่ทาสีนิปปอนเพนต์แอร์แคร์เนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อืม
ฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือมีฟังก์ชันนี้เสริมเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
และลงมาครับที่ตัวที่สอง
อ่าลองลงมานะคะก็คือ Nippon Paint Health Care นั่นเองค่ะ
อืม
ครับ
ถามว่าแตกต่างจากตัว Nippon Paint Air Care ยังไง ต้องบอกก่อนว่าคุณสมบัติเขาเนี่ยคล้ายคลึงกันค่ะ แตกต่างด้วยข้อเดียวเลยก็คือเขาไม่สามารถที่จะฟอกสารฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศได้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะมีฟังก์ชันเรื่องกลิ่นอ่อน
ถูกต้องค่ะ
low VOC
Low VOC
เช็ดล้าง
กำจัดไวรัสแบคทีเรียเช็ดล้างค่ะ
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่มีคุณสมบัติในการฟอกสารฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ
อืม
อ่า ก็คือไม่ไม่ฟอกอากาศแต่ว่าฟังก์ชันอื่นครบถ้วน
ถูกต้องค่ะ
ก็ถ้าเกิดเทียบในตลาดนะเราให้ผู้ชมฟังก็จะคล้ายๆกับสีดูราคลีนกับดูราคลีน A+
ของ TOA
เนาะ
อืม
ตัว TUA อ่ะนะครับดูราคลีน
อืม
A+ ก็จะคล้าย Air Care เนาะ
อืม
ถ้าดูราคลีนธรรมดาก็จะคล้าย Health Care อย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
อืม
เป็นต้น
ใช่เลยค่ะ
ฮะก็คือต่างกันตรงฟอกอากาศ
อืม
กับไม่ฟอกอากาศ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
โอเค
อ่ะ
ไปกันต่อค่ะ
ไปกัน
ไปต่อ
อ่า
ต่อฮะ
ตัวต่อไป
เรายังไม่ได้มีแค่ 2 ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ 3 ในกลุ่มของ Wellness Series ของเรานะคะ ก็คือตัว Hybrid Shield Interior หรือว่ากลุ่มของผลิตภัณฑ์ Hybrid Shield ที่ใช้ภายใน
อืม
ค่ะตัวนี้นะคะยังมีคุณสมบัติในเรื่องของแน่นอนค่ะ
ครับ
Low VOC กลิ่นอ่อน
อืม
แน่นอนว่าคือไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัย
อ่า
นอกจากนั้นตัวนี้สามารถที่จะเช็ดล้างได้ค่ะแต่ว่าจำนวนการเช็ดล้างอาจจะลดหลั่นมาจากตัว
อืม
Air Care นะคะซึ่งตัว
อืม
อ่า
นี้สามารถเช็ดได้มากกว่า 100,000รอบจริงๆ
อืม
ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่สูงมากๆอยู่
ก็เยอะมากแล้วนะอืม
ใช่ค่ะ
ครับ
และสำหรับฟังก์ชันสำคัญนะคะ อย่างกำจัดไวรัสและแบคทีเรีย
ครับ
สำหรับตัว Hybrid Shield Interior ของเราเนี่ยก็ยังคงมีอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ ก็เป็นทางเลือกให้สำหรับแบบว่าทางลูกค้าท่านผู้ชมนะคะ
อืม
เลือกใช้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าเรื่องเช็ดล้างยังมีอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮะเรื่องเรื่องการจัดล้างยังมีอยู่
กำจัดไวรัสแบคทีเรียยังมีอยู่ใช่ค่ะแต่ถามว่าสามารถกำจัดได้เทียบเท่ากับตัว
อ่ะ
Air Care ไหมอันนี้อาจจะไม่เท่ากันค่ะ อันนี้ต้องลดหลั่นลงมา
อืม
อ่ะเรื่องเช็ดล้างก็ยังมีอยู่แต่ก็ลดหลั่นลงมา
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ก็จาก Air Care ได้มากกว่า 200,000 รอบนะคะสำหรับตัว Hybrid Shield เนี่ยก็ได้มากกว่า 100,000 รอบเลยค่ะต้องบอกก่อนว่าทุกผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของสีทาภายในของ Nippon Paint เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการกลิ่นอ่อนค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถพร้อมเข้าอยู่ได้ทันที
อืม
เพราะฉะนั้นถือว่าถ้าเท่าใกล้เคียงกันใช่ไหมฮะถ้าตัวไฮบริดกับตัวแอร์แคร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ Air Care จะแบบกลิ่นอ่อนกว่า ไปกันต่อค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะในสำหรับตัวที่
ตัวที่สี่
4 ค่ะ ในกลุ่ม Wellness Series นั่นก็คือ Vinylex Interior หรือว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ Vinylex สำหรับทาภายใน
อ่ะกลุ่มนี้
อืม
ค่ะ
เป็นกลุ่มขายดีนะ เพราะว่ามันเป็นกลุ่ม mass
ใช่ใช่
อืม
ในตลาดจะเป็นพวก
ค่ะ
Four Season อะไรเงี้ย
สีทนได้
อืม
เบเยอร์คู
อืม
ใช่ ค่ะ
All Season จะเป็นตัวขายดี
อืม
ใช่เลยสำหรับตัวนี้จริงๆก็อย่างที่บอกว่าโอเคคุณสมบัติหลักๆ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมค่ะกลิ่นอ่อนค่ะ
อืม
สามารถกำจัดแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสได้อ่าแต่อย่างที่บอกก็คือมันจะต้องลดหลั่นลงมาจาก
อืม
Air Care ลดหลั่นจาก Hybrid Shield ลงมานะคะสำหรับตัว Vinylex นะคะ
อืม
ในเรื่องของการเช็ดล้างเนี่ยก็สามารถทำได้ดีอยู่นะคะเรียกว่ามันเป็นการ
อืม
balance ระหว่างในเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพเลยอะค่ะ
อืม
อะไรที่หายไปบ้างครับฟอกอากาศไม่มี
ฟองอากาศไม่มีค่ะ แล้วก็เป็นในเรื่องของอ่า จำนวนการเช็ดล้างก็จะลดลงมาจาก Hybrid Shield ค่ะ รวมไปถึงอ่าในคุณสมบัติในการกำจัดไวรัสและแบคทีเรียเนี่ยก็จะลดหลั่นลงมาจาก
อืม
Hybrid Shield เองเหมือนกัน
อืม
คือไงฮะตัวเวลาจะน้อยลงหรือว่าใช้เวลานานขึ้นอะไรอย่างนี้
เวลาใช้เวลานานขึ้นค่ะในการกำจัดแล้วก็ประสิทธิภาพกำจัดเนี่ยจะไม่สูงเท่า Air Care อย่าง 99.9 ก็จะน้อยลงมาจากเอ่อ 99.9 นั่นเองค่ะ
อืม
ก็คือพอกำจัดได้
ใช่เพราะกำจัดได้กลาง
ฮะ
อืม
ๆใช่ค่ะ
ครับก็คืออันนี้คือ 4 ตัวที่เป็น Wellness Series
wellness
ถูกต้องค่ะ
อืม
ก็คือเริ่มจาก Air Care รุ่นท็อปเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ก็อากาศได้นะครับ Health Care ก็ถัดลงมานะครับ
Healthcare ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัว Hybrid Shield กับตัว
Vinyless ค่ะ
วิดีเน็ต
Minilex นะฮะสี่ตัวนี้ก็ฟังก์ชันก็ทำได้คล้ายๆกันแต่ลดหลั่นกันลงมา
อืม
ถูกต้องค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็คือกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่ม Wellness Series ก็คือกลุ่มที่รักสุขภาพ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วจะมีกลุ่มประหยัด
ใช่
อีก 2 ตัวเนาะ
อีก 2 ตัวใช่ค่ะสำหรับภายในของเราเนี่ยก็จะมีเกรดที่เป็นเกรดทั่วไป
อืม อืม
นะคะสำหรับลูกค้าที่อขอ
อ่า
budget น้อยลงมานิดนึงนะคะ ก็
ครับ
อืม
จะเป็นในกลุ่มของ Super Surf ค่ะ
ซูเปอร์เซิร์ฟ
ซูเปอร์
ใช่
อืม
เซิร์ฟนี่มีมอกไหมครับ
มีมอกค่ะ 2321 แน่นอนมั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะ
อืม อืม
ที่สำคัญสามารถที่จะผสมเฉดสีได้เพราะว่าเป็นสี
อืม
base
อืม
อ่า
อ่ามีฟิล์มสีให้เลือกก็คือฟิล์มสีด้านนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นซูเปอร์เซิร์ฟภายในก็เป็นสินค้าเกรดมอกที่
อืม
สามารถใช้ในงานราชการงานอะไรต่างๆ ได้ แล้วก็ยังมีตัว
ใช่เลยค่ะ
2 3 2 1 คือทนสภาวะมากกว่ามอกธรรมดาอีกด้วย
อืม
ถูกต้องเลยค่ะ
เนาะ ครับก็เป็นเกรดประหยัดตัวหนึ่งที่แต่เรียกว่าในสาในภาษาสีเขาเรียกว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าเกรดมาตรฐาน
อืม
จริง
อ่า
ใช่ค่ะ
มอกอคือมาตรฐาน
ที่ราคาไม่ที่ราคาไม่
ใช่ค่ะ
อืม
แพงอ่า
ใช่ใช่
ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวที่ 6 ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่า Super Surf ค่ะยังย่อมเยาไม่เพียงพอ
ถ้ายัง
อ่า
อืม
แพงไป
อาจจะแบบแพงไปอะไรเงี้ยขอถูกลงมาอีกนิดนึงนะคะจะแนะนำเป็นตัว
อืม อืมนั่นสิ
Junior 99 ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราก็ราคาของเราก็คือคุ้มค่าอยู่ในเกณฑ์คุ้มค่าเบาสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ
อืม อืม
แต่ก็จะให้ในเรื่องของเฉดสีสวยงาม
อืม
อาจจะไม่ได้ในเรื่องของความคงทนนะคะ
อืม
อาจจะใช้พวกแบบงาน
อืม
exhibition งานอีเวนต์ไว้ทาเงี้ยตกแต่งภายในได้ค่ะ
ฮะ
ก็คือเจ็ดเจ็ดสีมีจำกัดด้วย
พวกงานที่แบบ อายุงานไม่ได้เยอะเนาะปี
ใช
อืม
หนึ่งหรือสามเดือนห่กเดือน
ค่ะ
หรือผมเห็นคนก็ใช้นิยมมาไปทาพวกห้องเช่าอะไรกันเยอะ
อืม อืมเวลามีคนออกเนาะอืมต้องทางใหม่
ใช่พวกห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ใช่ค่ะ งาน renovate เล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ตัว Junior 99 ก็จะเหมาะสมมากค่ะ
ครับ
อืม
อันก็คือโดยโดยสรุปนะฮะอยากจะให้ลองเรียงให้ฟังอีกทีฮะตั้งแต่แพงสุด
ท็อปอืม
อืม
อ่าจนถึงถูกสุดเนี่ยเรียงเรียงกันยังไงนะฮะ
ได้เลยค่ะอันดับแรกเลยนะคะแปมขอแนะนำก่อนว่าถ้าสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์สีที่เหมาะสมกับคนผู้อยู่อาศัยที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพก็คือกลุ่ม
อืม
Wellness Series นะคะ
อืม
ก็จะมีทั้งหมด 4 ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ ตัว Ultra Premium หรือเกรดที่ดีที่สุด สีทาภายในที่ดีที่สุดจาก Nippon Paint ก็คือ Nippon Paint Air Care นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีคุณสมบัติก็คือกำจัด ไวรัสแบคทีเรียนะคะ ฟอกอากาศได้เช็ดล้างได้กลิ่นอ่อนพร้อมเข้าอยู่ค่ะ
อืม อืม
รองลงมานะคะจะเป็น Nippon Paint Health Care ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือคุณสมบัติเนี่ยเหมือนกับตัว
อืม
Air Care เลยเพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะฟอกอากาศได้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของพรีเมียมนะคะ
อืม อืม
ครับ
รองลงมาอีกนิดนึงค่ะ จะเป็นกลุ่มของผลิตภัณฑ์ Hybrid Shield ภายในนะคะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายในกลุ่ม Wellness Series นั่นก็คือ Nippon Paint v d l e x นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มสีผลิตภัณฑ์ของ
อืม
Wellness Series นอกจากนั้นค่ะก็จะมีกลุ่มที่เป็นประหยัดลงมาอีกนิดนึงในกลุ่มของมาตรฐานนะคะ
อืม
แล้วก็กลุ่มแบบเกรด Economy นะคะ
อืม
นั่นก็คือตัว Super Surf นะคะภายในแล้วก็ตัว
อืม
Junior 99สำหรับภายในค่ะ
โอ้โห ครบถ้วนหกตัวภายนอก
อ่า ครบถ้วน
ใช่ค่ะ
ฟังแล้วก็คืออยากซื้อเลย
ภายใน
ถูกต้องค่ะ
นะอยากซื้อเลย เพราะตัวขายดีก็คือคงเป็นตัวบนสุดเนาะกับ
ถูก
อืม
ตัวกับตัววีเหล็กตัวกลาง
ต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะก็ถ้าลูกค้าทุกคนนะครับที่ดูแล้วอยากซื้อนะฮะอยากปรึกษาก็ติดต่อได้นะฮะตามช่องทางดังนี้เลยนะครับ
อืม อืม
ทางโฮมเพจเรานะครับ ขายสีนิปปอนเพนทุกรุ่นนะครับ ราคาขายส่งตั้งแต่ถังแรกพร้อมบริการส่งทั่วไทยเลยนะครับ
นอกเหนือจากนั้นนะครับพนักงานเราพร้อมที่จะตอบคำถาม ถ้าเกิดคุณลูกค้าคุณผู้ชมทางบ้านมีคำถามเพิ่มเติมมาในช่องทางนี้ได้หมดเลย แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแตมนะครับ จากสีนิปปอนเพนต์แล้วก็พวกเราสามคนวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย